ปัสสาวะบ่อยๆ ปัสสาวะมากเกินไปหรือว่าถี่เกินไป โรคที่อาจจะเป็นได้อันดับแรกก็คืออาจจะเป็นเบาหวานค่ะ โดยเฉพาะถ้ามีปัสสาวะบ่อยในช่วงกลางคืนนะคะ สามครั้ง สี่ครั้งขึ้นไป หรือแม้แต่คนที่เป็นเบาหวานอยู่แล้วนะคะ ปัสสาวะในช่วงกลางคืนบ่อยมากขึ้น อันนี้แปลว่าน้ำตาลในเลือดอาจจะสูงค่ะ ควรรีบไปตรวจน้ำตาล โรคที่สอง โรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบหรือว่าติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะค่ะ ลักษณะก็จะมีอาการปัสสาวะแสบขัด ปัสสาวะบ่อยแต่ปัสสาวะได้ทีละน้อยๆแล้วก็เหมือนปัสสาวะไม่สุดค่ะ โรคที่สามนะคะ ก็คือโรคเบาจืดค่ะ เป็นความผิดปกติของการรักษาสมดุลของน้ำในร่างกายค่ะ คนไข้ก็จะฉี่บ่อยแล้วก็ฉี่ออกมาปริมาณทีละเยอะๆเลยทีเดียวอาจจะวันละ เจ็ดถึงแปด ลิตรเลยทีเดียวค่ะ และโรคสุดท้ายค่ะ ก็คือโรคต่อมลูกหมากโตค่ะ ซึ่งโรคนี้เกิดเฉพาะในผู้ชายนะคะ แล้วก็ในคนสูงอายุมากกว่า ห้าสิบหกสิบ ปีขึ้นไปนะคะ โดยลักษณะจะเป็นปัสสาวะไม่พุ่ง ปัสสาวะเหมือนต้องออกแรงเบ่ง แล้วก็ทำให้ปัสสาวะไม่สุด แล้วก็ต้องไปปัสสาวะบ่อยๆค่ะ ใครที่มีอาการปัสสาวะบ่อยหรือว่ามีความผิดปกติในเรื่องของปริมาณแล้วก็ความถี่ในการปัสสาวะที่ผิดปกติไปนะคะ แนะนำให้ไปพบแพทย์ค่ะ เพื่อตรวจหาสาเหตุเพิ่มเติมนะคะ คอนเทนต์ต่อไปอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยค่ะ